สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตาต้าอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมมาสเตอร์เซอร์ติฟายยุทธคาสาขาหาดใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะตาต้ามารีวิวรถเข้าใหม่1คันค่ะ เป็นรถอีโคคาร์นะคะ Toyota Yaris ATIV 1.2e ปี 2017 คันนี้ค่ะ
สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถอีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ เราไปชมรอบๆคันกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ภายนอกนะคะจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษนะคะอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นค่ะ เลขไมล์แท้เพียง 62,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะสีดำค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะจะเป็นสีดำค่ะ เบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะสีดำดูแลทำความสะอาดไม่ยากค่ะ ส่วนกระโปรงท้ายนะคะ เราสามารถใช้กุญแจรีโมทกดเปิดได้เลยค่ะ
สำหรับ ATIV คันนี้นะคะ ราคาพิเศษนะคะอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หรืออยากจะมาชมรถจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูมสาขาหาดใหญ่ค่ะ